งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทริปนี้เราจะพาเที่ยวที่ไหนบ้างค่ะ
ไปกัน
อืมอร่อยจริงๆ
อยู่หันแบบไหน ดีมากอะ
Praying for good relationships. My husband loves me a lot. My husband buys me a lot of things.
เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวย
วันนี้นะครับก็เราก็อยู่กันที่มาเก๊านะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ MGM COTAI
เด็กน้อยอาจจะคึกเล็กน้อยเพราะว่าเขาง่วงมากเลยค่ะก็คือครั้งนี้นะคะเราจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่ามันจะมี exhibition เด็ดๆอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ร้านแรกนะฮะซึ่งเป็นร้านอาหารแนวเสฉวนที่โรงแรมนี้เลย MGM COTAI
ง่วงใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทริปนี้เราจะพาเที่ยวที่ไหนบ้างค่ะ
ไปกัน
โอเคค่ะ
FiveFootRoad
ใช่ค่ะเป็นร้านมิชลินนะคะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในร้านที่เราเลือกมา
เป็นอาหารสไตล์เสฉวน
แต่ว่าวันนี้เขาเตรียมเมนูพิเศษมาให้ประมาณนี้
เราจะ present ให้ดูเดี๋ยวดูหน้าตาอาหารไปพร้อมกันค่ะว้าว
ผมสั่งอันนี้ไปคือ
ว้าว
เฮ้ย
เป็นการทำชาที่ไม่ธรรมดานะคะ
ยิ่งกว่าชาชักมันคือชาหมุนโอ้ย
โอ้โหมาดูมาดูมาดู
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นชาไม่ธรรมดาอันนี้เป็น signature tea
มันเหมือนมีลำไยคือมันมันมันใส่ของทุกอย่างที่แบบไม่เหมือนชานะกินไปเหมือนผลไม้อู้
อืม อ๋อคืออันแรกเขาบอกว่าเผ็ดนะมาดูซิว่าเผ็ดเขากับเผ็ดเราล่ะอะไรจะเผ็ดกว่า
เผ็ดคนละแบบของเรามันเผ็ดแล้วมันเหงื่อออกอ่ะ
อืมเผ็ดปลายอร่อย
ใช่เขาบอกให้กินอันนี้ก่อนอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
ปลากับเอ่อรากบัวของโปรดเลย
คือปกติอ่ะบางทีเราดูอ่ะเรากินมาเยอะเนอะพอเราดูอาหารอ่ะ
อืม
เราจะมองแล้วบางทีเราจะรู้ว่าไม่อร่อย
มันดูออกเลยจริงๆนะ
หรือมองแล้วว่าอันเนี้ยดี
อาหารเสฉวนมันจะออกแนวน้ำมันนิดนึงอะค่ะ
อืม ดีมากอ่ะชอบ
อืมอืม appetizer มานี่คือใช่อ่ะ
อืม อยู่หันแบบไหน
อร่อยจริงๆเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินที่ไหนมันเผ็ดแบบไม่ไปกลบความเป็นเป่าฮื้ออ่ะ <laughs> กะหล่ำอ่ะซุปกะหล่ำอ่ะมันหอมมากเป็นซุปใสที่ไม่ใสอ่ะคือหอมทุกคำแบบหอมมากอ่ะ
เฮ้ยดูเนื้อดิ
อือ
ความโอ้โหดูเป็นชิ้นๆเลยเว้ยเฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ทุกอย่างคือดีอ่ะจะบอกว่าไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยแล้วอ่ะมันไม่ได้จืดนะมันมีรสอยู่ในเนื้อมันหมดเลยอะค่ะ
แต่จิ้มแล้วอร่อย
แล้วมันนุ่มมาก
หนึ่งในร้านโปรดร้านใหม่อันนี้มันคือมันๆล้วนๆเลยอ่ะดู
pork belly ก็คือเหมือนหมูสามชั้นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่เขาบอกว่าอันนี้เขาทำเป็นสไตล์เสฉวนเก่าก็คือว่าผู้หญิงอาจจะไม่อยากกินหมูสามชั้นอะไรเงี้ยเขาก็เลย come up ว่าใช้มันเอามาทำให้เหมือนกันและให้ texture มันคล้ายหมูค่ะก็คือสำหรับใครเป็น
อืม
vegetarian taste เลยว่าอร่อยอืมจะบอกว่ามันอร่อยจริงอร่อยเลยอะค่ะมันไม่ได้เหมือนหมูเป๊ะแต่มันอร่อยมากอะ
เอาเปลี่ยนจานให้
ร้านเนี่ยก็คือดีไซเนอร์เนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์จากของจีนเนี่ยแหละ แล้วเขาก็เอาวิวของเสฉวนสมัยก่อนสมัยโบราณ
อืม
รวมไปถึงพื้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ road ของเขา ก็คือเขาก็ละเอียดในการที่จะถ่ายทอดออกมาแม้กระทั่งแบบของตกแต่งพวก
ใช
ม้าเนี่ย่ก็จะเป็น one off ก็คือจะแบบแต่ละโต๊ะต่างกัน ก็เหมือนกับเมื่อก่อนเนี้ยวิธีการเดินทางผ่านข้ามเมืองเดินทางยังไงก็แบบนี้อะไรประมาณนี้ฮะทุกอันก็จะมีอย่างนี้
ค่ะ ก็คืออาหารร้านนี้นะคะ เขาอยากย้อนไปในยุค หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เชื่อว่าถ้าใครที่ชอบมาถ่ายรูปอ่ะ ก็คงต้องนั่งห้องนี้ แต่อันนี้คงต้องจอง มันมีโต๊ะเดียว แต่เขามี private room ด้วยนะคะ
สิบสองกับสิบสอง
อืม เราไม่พูดเยอะแล้ว เพราะว่าเรามีอีกหลาย ๆ ที่ในมาเก๊าที่ต้องไปนะคะ มาแนะนำค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันมาดูกันว่าสถานที่ต่อไปเราจะไปไหน แต่ว่าเร็ว ๆ นี้เราต้องมีนาตาชามาร่วมด้วยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวปล่อยนาตาชาไปนอนก่อน แล้วนาตาชาจะมาจอยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่Amatemple
Well,
ค่ะ
yeah.
นะฮะอยู่กับคุณเจอมาโน่ด้วย
แน
อ่าส่วัสดีครับ
เมื่อกี้เรามาที่บอกนะคะว่าคุณเจอร์มาโนจะมาเจอแล้วก็จะพาเราเข้าไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้ว
ใช่
Are you ready to take us?
Of course. So this is Amatemple. This is one of the oldest temples here in Macau, before Macau even exists.
อ่าฮะ โอเค
So Amatemple is one of the World Heritage here in Macau.
โอเค
So it's all protected, and everybody comes here to uh, uh, pray for blessing.
วันนี้นะคะเรามากับฝนนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมาขอพรวัดอาม่าได้นะคะ
I feel so blessed, right?
<laughs>
Yeah, so basically when we come inside, we pray for the first uh, goddess here, which is Ama. It says it's a hundred years for um, couples.
อยู่อธิบาย นะ
So you guys can buy a piece of uh, red wood, and then you
Wood.
อ๋อ
write some blessings,
อ๋อ
asking for good, even better relationships between you two.
อ่าอ๋อ
Yeah.
เพิ่งรู้เลยเนาะ เรามากี่ครั้งไม่เคยทำ
ไม่เคยไหว้เลย
Yeah.
Never know.
Look, you should, yeah, you should do it.
<laughs>
Yeah.
hundred year blessing จะ ได้มีพรเป็นร้อยปี
Yeah, blessing tree.
อย่างเงี้ยค่ะ
ฮะซึ่งอ่า
Yeah. Praying for good relationships.
อ่า
My husband loves me a lot.
อ่า
My husband buys me a lot of things. Blah, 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 et cetera.
<laughs> Now he doesn't want to do it. Buy a lot of things.
Yeah, then you then
He run, he run.
Maybe he did. Maybe he did already.
I think she should buy this. I'll I'll, I'll just I'll wait.
Okay.
<laughs>
<laughs> โอเค
Okay, so come with me. So both of you, both hands,
อ่ะฮะ
and then you just put it. Yeah.
ไม่เคยทำมาวัดนี้ประมาณอย่างต่ำต้องมีสี่ครั้งแล้ว แต่ว่า
ใช่ใช่
ไม่เคยรู้เลยค่ะ โอ เค
I just saw it. I think you guys should, should pray for the tree.
โอเค เขามีจุดธูปนะคะ แล้วก็เขาให้เลือกได้ว่าจะจุดเดือนหนึ่งครึ่งเดือนหรือว่าหนึ่งอาทิตย์นะคะ อย่างของลีก็คือเป็นขนาดของครึ่งเดือน ธูปก็คือจะมีอายุอยู่ครึ่งเดือนที่นี่ค่ะ เลยเลยเลยปังปังปังสาธุสาธุ สาธุ เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวย ก็คืออย่างที่เห็นนะคะ เราก็ซื้ออ่าอันนี้แล้วเราก็เขียนชื่อแล้วเราก็จุดก็จะแขวนขึ้นไปอะค่ะ
Okay, so here we have Bertolo, and this is a crossover with an Italian designer, and this is one of the latest hotspots where you can take pictures.
เจ้าการ์ตูนตัวนี้ไม่ได้อยู่ตลอดนะคะ เขาจะอยู่เวลานี้เลย เดือน เจ็ด อยู่ถึงเดือน สิบ ใช่ ใครอยากมาถ่ายรูปเช็คอินกับตัวนี้นะคะ ต้องมาภายใน เก้า ตุลานะคะ October nine
And then you have this afternoon area where you can bring your pets, and then you can buy some burgers, drinks.
Yeah. Nice.
So this is another new exhibition where this is the first exhibition where you can bring your pets.
Okay.
They have a crossover with the Big Apple. Big is a, is a brand of clothing. So you can come here and take a look, and maybe if you're interested, you can buy some beautiful clothes inside. And maybe we should go and take a look.
โอเค
We should go shopping. Let's go.
ไปช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าเขา X กันกับ Big Apple ซึ่งเป็นชุด
Fluke, Fluke, Fluke have credit card, okay.
โอเค ค่ะ โซนนี้นะคะก็น่ารักมากนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ เข้ามาก็จะมีอาหารสุนัขต่างๆ ที่ดูน่ารักมาก และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่ที่มีขนมน่ารักมากเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ น่ารักมากตามคอนเซปต์เลยค่ะ แก้วเกิลอะไรก็เป็น doggy doggy นะคะนี่อ๋อเรารอ baby นาตาชาอยู่นะคะ ตอนนี้เรามาในที่ที่คิดว่าถ้าเขามาเขาต้องชอบแน่เลยมี doggy เยอะมาก ตรงนี้น่ารักมากเลยเดี๋ยวไปเดินเล่นกัน และที่สำคัญนะคะ เขามีเสื้อขายด้วยไปดูกัน เดี๋ยวซื้อฝากนาตาชาดีกว่า น่ารักมากเลยค่ะ คือมีทั้งของเด็กทั้งของผู้ใหญ่เลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเอาไปให้ charity ก็คือมูลนิธิสัตว์นะคะ ดีเลย ชอบตรงนี้มาก น่ารักมากเลย เดี๋ยวนะชาเล่นกับหมาได้เต็มที่นะ แบบเรียกมันอะ Say hi hi แต่เขาเชื่องนะนะชาดูสิ small one ไหมเล่นไหม มันไม่ไปไหน bye โอเคค่ะ นาตาชานะคะ เพิ่งตื่นนอนนะคะ ตอนนี้นาตาชามาจอยเราเรียบร้อยนะคะ ที่ exhibition ทั้งหมดนี้นะคะ มันจะมีอยู่ที่หนึ่งที่เหมาะกับนาตาชามาก ไม่อธิบายดีกว่า เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ นาชาพร้อมไปเล่นไหมเฮ้
ดูซิว่า โหลูกรัก
หาวอยู่เลย แม่ว่าเดี๋ยวถ้านาชาเข้าไปที่กำลังจะไปนะนาชาต้องไม่ง่วงเลย เพราะว่านาชาต้องอยากเล่นน่ะ
Plan to move
Plantamouves อุ้ยทำไมมันเย็นอย่างนี้
ให้แม่วิ่งตาม
ได้นะชะนำนะหนึ่งสอง
สนุกแล้วอ่ะยังไม่ทันเล่นเลย
เนี่ยกระสวม
มันต่อกันได้เนี่ยชาดู
ให้การสวมเลยเหรอ เป็นเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหมอนอน
เหมือนหมอนนอนเอาแล้วไม่เหมือนอีกอย่างหนึ่งเหรอที่เดี๋ยวนะเอาใหม่นะถ้าเขาทำอย่างนี้นายชาคิดว่าการเป็นสัตว์อะไร
จริงค่ะ
สิงโต
เก่งสิงโตเห็นไหมเขารู้เลยกิ้งก่าอะไรล่ะ แฮ่
อย่างที่เห็นนะคะก็คือเหมือนฟรีสไตล์ทำให้เด็กอะ create ไอเดียว่าของที่มีอยู่จะสร้างเป็นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ของทุกอย่างคือนุ่ม นุ่มเลยอะก็คือมาถึงเขาก็เล่นกัน
<laughs> เจ็บ เจ็บก้นไหม
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยชาอุโมงค์
อุ้ย โอ้ว่า
ที่นี่นะคะจะเป็นการ collab นะคะ ระหว่างพอมปิดูนะคะ มาเปิดตรง area นี้ แต่เขาจะไม่เปิดตลอดนะคะ เขาจะเปิดเป็นช่วงๆ มันก็คือไม่มีอะไรมากเลย ก็คือเหมือนให้เด็กมาเล่นได้แบบทุกอย่างนุ่มปลอดภัย ให้เด็กมี creativity อะค่ะง่ายๆ ก็เหมือนนาชาเนี่ย วิ่งซนอะไรก็ไม่รู้แต่เขาสนุกของเขา ตรงไหนดี อุ้ย
ถึงแล้ว
ขึ้นแล้วเก่งมากระวังเก่ง ชาบอกฮ่า โอ้วงกลม
นี่อะไรนะ หัวใจ เดี๋ยวจากนี้นะครับเราจะไปดินเนอร์กันต่อที่ MGM ครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นร้านอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันน่ากินหลายร้านมาก
จะใบ้ให้ว่าร้านวันนี้นะคะวิวสวย คือตอนนี้ค่ะเขามี exhibition ซึ่งดอกไม้เนี่ยค่ะไม่ได้จะมีตลอด ว้าว คือว่า exhibition ที่เห็นตอนนี้เป็นดอกไม้ที่เขาอะเอามาตกแต่งเป็นบางช่วง
โอ้
ช่วงนี้เรามาโชคดีเป็นดอกไม้พอดีวู้นะชา
อุ้ย
Welcome to M G M.
จ้าไปตรงนู้นเลยค่ะ ไปนู้นเลยค่ะว้าว
Beautiful.
ตรงนี้ดูโชว์อะไรคะ
โชว์เจ้าหญิงเต้นกับเจ้าชาย
ไหนดูสิมายืนดูสิ
ไหนลองหมุนให้ดูซิว่าเจ้าหญิงเต้นกับเจ้าชายยังไง นี่เต้นแล้ว
โอ้ บินบินบินไปเราไปที่กินข้าวกัน
ดีขนมปังอุ่นครับถือว่าดีเลย
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเซตเมนูนะคะ นี่เชฟเขา recommend สาม อันนะคะ ก็ตามนี้เลย ก็มื้อนี้นะคะก็เป็นมื้อแรกนะคะ ที่เราได้นั่งทานกับเจอร์มโนเลยนะคะ โดยเฉพาะอยู่ในมาเก๊าในถิ่นเจอร์มโนเลยนะคะ So we are so happy that you dine with us and it's the first meal you know
Oh, the pleasure is all mine. Yeah. This French restaurant is one of the highly recommended restaurants here in M G M because
อือฮึ
โอเค
they serve very, very fine
อือฮึ
French food,
อ่าฮะ
and you will try it and you will love it.
โอเค
Also, we are here in GrandePraça, which is here we have beautiful decorations here, and they will temporarily they will change their
Very beautiful.
จริง
decoration
อ่า
ด้วย
according to different festivals like
จริงด้วย
อ่า
Christmas, Chinese New Year, or some special events.
มันคือ smoked salmon นะคะ คอร์สแรกนะคะ มากับ blini blini ก็คือแบบนุ่มดีเลยค่ะ What do you usually eat in Macau?
I usually eat at home.
Home.
Sometimes my mom cooks Chinese food,
อือฮึ
steamed fish, uh, steamed egg.
อ่า
Sometimes we do some Portuguese food.
จานที่สองมาแล้วนะคะ ก็คือเป็นวากิว beef cheek แก้มวัวตุ๋น
กับ
แล้วมากับมันบดแล้วดู มีคนเอามันบดไปกินก่อนแล้ว ไหนเอาเข้าปากเลยนะว่าอร่อยหรือเปล่านะ
Oh, yo.
เออ you like it?
อร่อยมาก
อืมขนมแล้วนะคะ
Hello.
เป็นช็อกโกแลตฟองดองนะคะ
เขาบอกว่า bit เอ่อ dark chocolate fondant ไม่หวานไปแล้วแต่คนชอบนะผมว่าของหวานควรเป็นแบบนี้ของหวานต้องไม่หวานไป
ดีอยากมา แม่ชาคิดว่าร้านนี้ผ่านไหมคะ มาอีกไหมประดึงประดึง
So I I am very impressed by the food, especially the beef tenderloin. It was very smooth and very tender.
เราจะไปเอ่อกันต่อที่ไหนติดตามต่อได้เลยนะครับ
See you tomorrow.
See you tomorrow.
See you tomorrow.
เจอกันค่ะ
Bye. ขอบคุณค่ะ.